จะทราบได้อย่างไรว่าใกล้คลอด เมื่อมาฝากครรภ์คุณแม่จะได้รับแจ้งเกี่ยวกับกำหนดคลอด และอาการที่คุณแม่สามารถสังเกตได้ว่าใกล้คลอด คือ 1. ท้องลดปัสสาวะบ่อย สาเหตุเกิดจากส่วนนำหรือศีรษะเด็ก เคลื่อนลงสู่ช่องเชิงกราน และคุณแม่จะรู้สึกว่าหายใจสะดวกขึ้น แต่กระเพาะปัสสาวะจะถูกกดเบียดทำให้มีความจุน้อยลง จึงเกิดความรู้สึกอยากถ่ายปัสสาวะบ่อยขึ้น 2. อาการเจ็บครรภ์เตือน ในระยะใกล้คลอดมดลูกจะมีการหดรัดตัวจนคุณแม่รู้สึกได้ แต่ในระยะแรกๆจะยังไม่รุนแรงและไม่สม่ำเสมอ อาการนี้จะหายเมื่อทำกิจกรรมอื่นๆ หรือได้นอนพักก็จะหายไปเอง ควรมาโรงพยาบาลเมื่อไหร่ แม้ว่ายังไม่ครบกำหนดคลอดก็ตาม แต่ถ้าเมื่อใดที่คุณแม่มีอาการเหล่านี้ ให้รีบมาโรงพยาบาลทันที 1. ถุงน้ำคร่ำแตกหรือรั่ว สังเกตได้จากน้ำใสๆ ไม่ใช่มูก หรือน้ำปัสสาวะที่ไหลออกมาจากช่องคลอด และอาจมีอาการเจ็บครรภ์ร่วมด้วยก็ตาม ให้รีบมาโรงพยาบาลทันที 2. มีเลือดสดๆ คล้ายประจำเดือน จะมีอาการปวดท้องร่วมด้วยหรือไม่ก็ตาม ให้รีบมาโรงพยาบาลทันที 3. มีมูกหรือมูกเลือดออกมาทางช่องคลอด เนื่องจากมดลูกเริ่มมีการเปิดขยาย 4. มีอาการเจ็บครรภ์จริง นั่นคือปวดบริเวณหลังหรือบั้นเอว ร้าวมาทางหน้าท้องและลงไปถึงต้นขา ขณะมีการหดรัดตัวของมดลูกหรือท้องแข็ง มดลูกหดรัดตัวสม่ำเสมอ ถี่ขึ้น ยาวนานขึ้น แม้ว่าจะเปลี่ยนท่าทางหรือนอนพักแล้วก็ตาม อาการดังกล่าวก็ยังคงอยู่และเกิดบ่อยขึ้น เช่น ในระยะแรกอาจมีการหดรัดตัวทุก 30 นาที ในระยะต่อมาหดรัดตัวถี่ขึ้นเรื่อยๆ เป็นทุก 10 ถึง 15 นาที และเมื่อมีอาการเจ็บครรภ์ทุก 5 ถึง 10 นาที ให้มาโรงพยาบาล 5. ลูกในครรภ์ดิ้นน้อยลง หรือไม่ดิ้น หรือดิ้นรุนแรงแล้วหยุดดิ้น ให้รีบมาโรงพยาบาลทันที ในรายปกติจะดิ้นมากกว่า 3 ครั้งใน 1 ชั่วโมง ข้อควรปฏิบัติสำหรับคุณแม่เมื่อเริ่มเข้าสู่ระยะเจ็บครรภ์จริง 1. จดจำเวลาเริ่มเจ็บครรภ์จริง มีมูกเลือด น้ำเดิน และสังเกตลักษณะสีของน้ำคร่ำ 2. ทำความสะอาดร่างกาย เช่น อาบน้ำ สระผม 3. เตรียมใบฝากท้อง ใบตั้งชื่อลูก สำเนาบัตรประชาชน บิดา มารดา และบัตรประจำตัวผู้รับบริการ 4. ของใช้ส่วนตัว เช่น แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ผ้าอนามัย ผ้าขนหนู กระดาษชำระ หรือที่โรงพยาบาลมีจำหน่าย 5. ของใช้สำหรับลูกน้อย ได้แก่ เสื้อ ผ้าอ้อม ถุงมือ ถุงเท้า ผ้าห่อตัว ยังไม่ต้องนำมา ให้ญาตินำมาให้ในวันที่จะกลับบ้าน ขอให้คุณแม่ทุกท่านโชคดี ได้ต้อนรับน้องตัวเล็กที่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ ห้องฝากครรภ์ยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณค่ะ